วันนี้จะมาทำเมนูคลายร้อน ตัวเนี้ยไม่อ้วนด้วย แล้วก็คลายร้อนอร่อยแล้วก็เรียกว่าอะไร
Bungaku,
บำรุงสุขภาพด้วย
yang tumbuh di halaman rumah.
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
Ku suka, oh ku suka mencium harum wangi bunga.
ใส่ให้หมด
Bungaku, oh bungaku
เป็นสตรอเบอรี่
yang tumbuh di halaman rumah.
สตรอเบอรี่แบบไม่หวานนะคะ
Ku suka, oh
สตรอเบอรี่แช่ฟรีซนะ
mencium harum wangi bunga.
ดูใกล้ๆ แล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ต
Ku suka bungaku, ku suka ku cium harum wangi bunga.
โยเกิร์ต ใส่ไปเลย 2 ถ้วย ถ้วยเดียวไม่อิ่ม กินไปเลยมื้อเย็น นอนหลับสบาย กินกลางวันก็ได้แล้วเพราะมันคลายร้อนได้ ถ้าใครชอบกินเหมือนไอติมก็เอาทำเสร็จแล้วก็ไปแช่ฟรีซ แช่ฟรีซแล้วให้มันแข็งๆ นี่เลยเนี่ย น่ากินมาก
Bungaku ku suka, ku cium harum wangi bunga. Harumnya, wanginya ku suka.
ได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะเนี่ย อร่อยด้วย คลายร้อนผิวสวยอีกต่างหาก ช่วยระบบขับถ่ายด้วยจ้า น่าทานไหมคะ นี่กินมา3 วันแล้วนะ รับรองไม่อ้วนแน่นอนค่ะ ไปเลย กินกันดีกว่า เดี๋ยวเหลือก็แช่ฟรีซไว้